สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิกายคนก็เป็นช่องสำหรับการที่มาพูดคุยอะไรต่างๆน่าสนใจนะครับผมอย่างเช่น พวกหนังหรืออนิเมะอะไรต่างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนิเมะนะครับเพราะช่องเราเป็นช่องที่เอาไว้พูดคุยอยู่กับสายอนิเมะแล้วตั้งแต่แรกเลยนะครับผมกับคนที่จะรีวิวตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนะครับผมดีคือดีแย่คือแย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะแล้วบอกต่อนั่นเองครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนะครับผมก็นับว่าเป็น หนึ่งในรายการหลักของช่องเรานะครับผมที่เราจะมารีวิวอนิเมะในสไตล์ของผมนะครับผมที่จะรีวิวแบบ no สน no care นะครับรีวิวแบบตรงๆพูดคุยแล้วตรงนะครับผมแล้วก็เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างที่จะมีใช้ความคิดเห็นของผมเป็นคนเดียวเท่านั้นนะครับผมโดยจะไม่ใช้ความอคติมากจนเกินไปนะครับผมก็พยายามให้การรีวิวผมนั้นเข้าใจแต่ละคนให้มากที่สุดให้เป็นไปได้นั่นเองครับผมโอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกันช่องมือด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมก็ขอฝากช่องเล็กน้อยๆของวงการนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมโอเค เอาละนะครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับการรีวิวอนิเมะในซีซั่นสปริง 2023 เช่นเดิมนะครับผมก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่เรื่องแล้วครับผมก็จะหมดแล้วนะครับก็ตอนนี้จะทยอยรีวิวให้ครบทุกเรื่องให้ได้นะครับผมให้แบบประมาณคือตอนนี้มันเหลือประมาณ 5 เรื่องแล้วล่ะนะครับก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ซีซั่นสปริง 2023 แล้วเราก็จะได้ไปรีวิวเรื่องเก่ากันนะครับโอเคมาพูดถึงเรื่องที่ 13 นะครับผมของซีซั่นสปริง 2023 ครับผมเป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกนะครับผมแนวโรงเรียนหวานๆนะครับผมซีรีส์นี้กับเรื่องราวนะครับของตัวของเด็กประถมนะครับที่ดูมุ่นมนนะครับผมก็โดนกล่าวหานะครับโดนนักเรียนแบบล้อว่าเป็นยมทูตนะครับบางว่าเธอก็โดนสาปนะครับผมแต่กลับมีเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับทำให้เขาได้พูดคุยกับเธอและโดยไม่สนใจเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นครับผมก็ซีรีส์แนวน่ารักของเด็กรักกันคันนี่นะครับผมกับซีรีส์ที่เรียกได้ว่ามีเป็นแนว comedy หวานๆใสๆที่เรียกได้ว่าเป็นแนวอบอุ่นหัวใจใช้ได้เลยนะครับซีรีส์นี้นะโอเคก็ครับผมก็ไม่เสียแล้วครับเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าJijou wo Shiranai Tenkousei ga Guigui Kuru ครับผมหรือชื่อไทยเด็กใหม่แสนซื่อลูกหนักขั้นสุดนั่นเองครับผมโอเค อันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าชื่อไทยอันนี้มาจากลิขสิทธิ์นะครับในไทยนะมังงะลิขสิทธิ์ไทยโดยลักพิมพ์นะครับผมไปหากันได้นะโอเคครับผมมาเกิดดำกันครับในซีซั่นสปริง 2023 นะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นก็พูดตรงครับผมมันมีอนิเมะที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากมายและมีอะไรพูดถึงกันนะครับผมก็ถ้าเราสรุปสุดท้ายนะครับซีซั่นนี้นะว่าเป็นซีซั่นที่มันก็มีอนิเมะน่าสนใจมีอนิเมะที่เรียกว่าเราดูไปเราดูมารู้สึกว่ากลายเป็นอนิเมะที่มีซีซั่นที่แบบเฮ้ยมันดีจริงในมุมมองของผมเป็นซีซั่นที่มันแบบมันดูสนุกจริงครับผมในถ้าเราพูดถึงอนิเมะในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยอนิเมะใน3ซีซั่นที่ผ่านมาตอนนี้ต้องบอกว่าซีซั่นเป็นซีซั่นที่ผมดูแล้วผมดูอนิเมะแล้วผม enjoy ที่สุดเพราะมันมีอนิเมะที่แบบว่าหลากหลายแล้วผมรู้สึกว่าเป็นอนิเมะที่แบบว่ามันมีความน่าสนใจมีความน่าค้นหามากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีอนิเมะนะครับที่มีความน่าสนใจอยู่แต่อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นซีรีส์น่าสนใจขนาดแต่ก็เป็นซีรีส์แนวหวานหวานหวานอมหัวใจนะครับแนวคิคุคิคุที่เรียกว่า ทำได้ดีใช้ได้นะครับกับซีรีส์นี้ก็คือตัวของเด็กใหม่แสนซื่อลูกหนักขั้นสุดนั่นเองครับผมเราก็ต้องมารอดูกันครับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำได้น่าสนใจทำได้แบบดีแค่ไหนกันนะครับอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับกับเรื่องนี้นะครับกับเรื่องที่12ที่เราจะได้13ขออภัยครับผมเรื่องที่13ที่เราจะรีวิวกันในซีซั่นสปริง2023ก็คือเรื่องนะครับผมเด็กใหม่แสนซื่อลูกหนักขั้นสุดนั่นเองครับผมโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับเราสามารถเราดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างอันนี้ก็ต้องน่าเศร้านิดนึงนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับผมไม่สามารถมีถูกลิขสิทธิ์ดูในไทยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องนี้นะไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมก็ต้องไปดูที่ต่างประเทศก็คือตัวของ Crunchyroll เท่านั้นนะครับ Crunchyroll มันอาจจะมีของต่างประเทศที่อื่นด้วยก็เป็นอะไรที่น่าเสียใจนิดนึงที่เรื่องนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยนะครับผมตามนั้นก็เสียดายนิดนึงนะครับกลายเป็นเรื่องเดียวมั้งที่ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยเลยตอนนั้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าในอนาคตเรื่องนี้จะมี ค่ายลิขสิทธิ์เข้ามาเข้าในไทยในอนาคตนะแต่มันก็ตอนนี้คือมันยังไม่มีนะครับผมก็ เรื่องนี้นะครับทำใจนะครับต้องดูที่ Crunchyroll เท่านั้นนะครับผมก็ เข้าใจอยู่สำหรับคนที่ดูเถื่อนแต่ว่าในไทยก็คงไม่มีเถื่อนให้ดูหรอกนะครับตามนั้นนะครับก็เรื่องนี้ก็ไปดูได้ที่ Crunchyroll เท่านั้นนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับแต่ในไทยคงยังไม่มีนะเป็นอะไรน่าเสียดายนิดนึงอันนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับสำหรับคนที่ดูเถื่อนนะอันนี้ผมเข้าใจได้เพราะลิขสิทธิ์ในไทยมันยังไม่มีนะครับผมโอเค เอาละเรื่องนี้นะครับผมเราพูดถึงความคาดหวังของเรื่องนี้กันนิดนึงถามว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมนั้นก็คาดหวังกับซีรีส์นี้ขนาดนั้นไหมผมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นอันนี้ไม่มองผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับซีรีส์นี้ขนาดนั้นเพราะจากอาจจะเป็นแนว comedy โรแมนติกหวานๆทั่วไปนี่แหละแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยอาจจะมีความน่าสนใจนิดนึงอาจจะเป็นแนวที่แบบมันอาจจะไม่ได้คิดได้เยอะแหละแต่มันเป็นแนวที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวอบอุ่นหัวใจที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวน่ารักเด็กรักกันน่ารักอะไรต่างผมเลยเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของพวกแบบไอ้เรื่องของทีมไอ้เรื่องของตัวของคอนเซปต์มันก็ไม่ได้เป็นคอนเซปต์ที่อะไรขนาดนั้นเราก็จะมาดูซีรีส์นี้เพราะดูแบบความน่ารักความชิลๆสบายๆเฉยๆแต่ก็ขอให้เป็นไม่ได้เป็นซีรีส์ที่น่าเบื่อจนไปแล้วกันอะไรประมาณนี้ในมุมมองของผมนะครับผมโอเคก็เรื่องนี้นะครับผมถ้าเราพูดถึงตัวของโซโลที่ทำก็จะเป็นตัวของโซโลไซโพสนะครับผมโซโลไซโพสนะครับซึ่งก็เป็นโซโลที่มันก็เพิ่งก่อตั้งมาเนี่ยแหละครับแต่ว่าผลงานของเขาก็จะมีตัวของโอดะชินามอนโนบุงะนะครับผมขุนพลพลังห้องแล้วก็ตัวของ Kingdom Kingdom ที่เขามาทำต่อจากภาคแรกภาค2ทำต่อจากโซโล1นะครับผมปี20กับปี22นะครับผมตามนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นโซโลที่เรื่องของงานภาพอ่ะเรารับประกันแน่นอนว่าเขาทำงานภาพได้ดีอยู่แต่อันนี้ก็ต้องพิจารณาผลงานของแต่ผลงานของแต่ละเรื่องนะว่าเรื่องนี้เรื่องเป็นเรื่องที่อาจจะงานเงินทุนอาจจะดีกว่าไอ้บางเรื่องอะไรต่างๆอาจจะเยอะกว่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงนี้กันด้วยนะครับผมแต่สำหรับผมผมว่าโซโลเนี่ยไอตัวไซบอนเป็นโซโลที่ผมไว้ใจเรื่องงานภาพอยู่แล้วก็ดูตัวของ trailer เลยต่างรู้สึกว่าเป็นแนวคอนเซ็ปต์ของสไตล์งานภาพของซีรีส์นี้มันเป็นแนวหวานๆไงก็เลยทำให้แบบ ผมอาจจะไม่คิดเรื่องงานภาพของมันซีรีส์นี้อะไรขนาดนั้นเท่าไหร่ในมุมมองของผมนะครับผมโอเค เอาละนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือตัวของคาเยามะชิเกโนริครับจากซีรีส์มาจูเซนซิลูน่าเวก้านะครับผมอิมอามารินะครับไดนามิคอนนะครับก็ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่หรอกนะครับผมผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่พอของผู้กำกับคนนี้ผู้ช่วยกำกับมีนะครับผมก็จะเป็นตัวของคาวานิชิไทจินะครับผมส่วนคนเขียนบทมีด้วยกันทั้งหมด2คนนะครับผมซึ่งก็2คนนี้ก็เป็นคนเขียนบทที่ก็ไม่ใช่เล่นอยู่นะครับคนหนึ่งนะคนแรกครับผมอิชิคาวะทาคาโฟมิจากซีรีส์ผู้กำกับแฮปปี้เซนนะครับผมแคดดี้บอยและเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับเกกิโจบังคาคุโอกิครับผมตัวนี้คนหนึ่งครับผมคนสุดท้ายก็คือยาสึกาวะโซโงะนะครับผมโซโงะจากซีรีส์อสูรใช้ยาสูรเน็ตภาค F ห้องชับปวดก้นน8ทาราฟอร์มาโซมะเจ้าหญิงสีชาติสวินดาและทานสงครามปุติรัฐบาลอาจารย์รามินฟักฟ้า UQ Hunter 2 UQ Hunter 2นะครับทีมค่าราเมนเดือดเดียวกันที่ Virgin Road นะครับผมเรื่องอารมณ์คอมพิวศาสตร์โอเนียตโนคุแล้วก็ผลงานล่าสุดในซีซั่นซัมเมอร์2.3สองคนเจจัดบ้านครับผมตามนั้นก็ บางคนเขียนบทที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์เอาเรื่องเลยนะครับก็ต้องดูว่าประสบการณ์การเขียนบทเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เขาเขียนบทได้ดีมากแค่ไหนกันนะครับโอเคอะเรื่องนี้ก็จะสรุปสั้นๆหน่อยนะครับซีรีส์นี้ผมไม่ได้หวังอะไรนะนอกจากที่จะเป็นซีรีส์แนวอมหัวใจแนวหวานขี้ขู่ขี้ขู่ทั่วไปนะครับสำหรับซีรีส์นี้ผมเป็นซีรีส์ที่ผมไม่ได้คิดอะไรแล้วแล้วก็อาจจะเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ต้องพูดคุยมากขนาดนั้นเท่าไหร่ในมุมมองผมเลยไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นคาดหวังอะไรกับมันขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับในมุมมองของผมนะครับโอเค เอาล่ะก็ซีรีส์นี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมเลยนะครับผมไม่สปอยเนื้อหานะครับโอเคพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์นี้นะครับผมเรื่องย่อของซีรีส์นี้ก็คือเรื่องราวของตัวของนิชิมุระอาคาเนะนะครับเด็กประถมหญิงที่ดูมืดมนบางก็ว่าเป็นยมทูตบางก็ว่าเธอโดนสาปไม่มีใครในห้องอยากเข้าใกล้แต่กลับเป็นที่น่าสนใจของเด็กใหม่ที่แสนซื่อที่เพิ่งย้ายเข้ามาอย่างทาเคดะทาโยเธอได้เขาได้พูดกับเธอเสมอโดยไม่สนใจเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับกับซีรีส์เด็กใหม่แสนซื่อลูกหนักขั้นสุดนั่นเองครับผมชื่อไทยก็จะดูแบบหวานหวานคิ้วๆเป็นเด็กคันนี่นิดนึงนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมคะแนนใน ML และ NEB อยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับคะแนน ML คือ 7.54 ครับผมเย่โอเคซึ่งเป็นคะแนนที่ดีเลยนะครับผมส่วนคะแนน NEB ครับอยู่ระดับกลางๆค่อยมาทางโอเคนะครับ 5.84 ครับผมซึ่งก็นับว่าเป็นคะแนนที่ระดับกลางๆครับก็ถ้าเป็นคะแนนที่นี้อยู่ประมาณ 6.8 ก็ประมาณ 7 นะครับเรื่องซีรีส์นี้นะก็มาเกือบ 7 กว่าๆนะครับซีรีส์นี้ก็คะแนนอยู่ระดับกลางๆนะครับทั้งคู่เลยนะครับผมก็ 13 ตอนนะครับซีรีส์นี้เป็นไงบ้าง ก็เรื่องนี้นะครับผมเราก็จะไปเร็วมาเร็วนะครับเนื่องจากว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดคุยเท่าไหร่นะคือคนดูคนที่ดูผมบ่อยๆคนจะว่าพี่พูดไม่มีอะไรพูดคุยพี่ยาวเสมอเลยนะคือมันก็จริงอะ <laughs> คือแบบผมก็พูดเกริ่นไว้ก่อนว่าเฮ้ยอาจจะไม่มีเรื่องพูดคุยเยอะก็ได้นะแต่อะไรเงี้ยแต่แบบเกริ่นไว้ก่อนแต่อยู่ดีผมอาจจะพูดมาแบบเอ้ยจำได้เว้ยซีนี้คนพูดซีนี้คนพูดแล้วแบบอ๋อโอเค ยาวเลยตามนั้นนะครับผมโอเคก็ ซีรีส์นี้นะครับผมจะพูดหน่อยง่ายนะครับโดยรวมทั้งหมดซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เป็นแนว romantic school ดูแล้วอบอุ่นหัวใจนะครับเพราะเป็นแนวเด็กประถมรักกันเข้าใจใช่ไหมแนวเด็กประถมรักกันอ่ะเป็นแนวแบบ funny ที่เราแบบว่าคุณเป็นสาย funny เนี่ยคุณน่าจะรักตัวของอาคาเนะนะครับผมตัวของอาคาเนะได้ดีเลยนะครับเพราะอาคาเนะนี่น่าจะเป็น waifu แนวหวานๆแนว funny ของใครหลายคนแน่นอนก็บอกเพราะเธอน่ารักมาก บุคลิกของเธอเป็นบุคลิกที่แบบเขาสร้างมาแล้วสร้างมาน่ารักและบวกกับบทบาทที่ตัวละครที่ซีรีส์นี้ได้สร้างขึ้นมามันก็เลยแบบ มันก็น่ารักไม่หมดอ่ะ <laughs> ตอนนั้นมันเป็นซีรีส์ที่แบบสร้างซีนตรงนี้ได้แบบน่ารักโดนใจผมตรงนะครับในความรู้สึกผมนะโอเคมาก็ด้านของเนื้อหาของซีรีส์นะครับผมของ13ตอนก็เป็นแนวหวานๆทั่วไปเนี่ยแหละครับตามนั้นมันเป็นแนวหวานๆทั่วไปแล้วครับตามสไตล์แนว comedy โรแมนติกเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วซีรีส์เนี่ยผมดูแล้วมันรู้สึกโอเคกับมันอยู่ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมโอเคกับมันเลยครับโอเคไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ธรรมดากากๆอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่มันโอเคในด้านในความรู้สึกผมก็คือซีรีส์นี้มันไม่ได้เป็นซีรีส์แนว romantic com ทั่วไปเป็นแนว comedy โรแมนติกทั่วไปแต่มันเป็นเรื่องราวของการบิวอารมณ์ความโรแมนติกในสไตล์ที่บอกว่าเป็นความหวานๆระหว่างเด็กอ่ะความหวานๆแบบความรักระหว่างเด็กอ่ะคือมันเป็นความรักระหว่างเด็กอ่ะมันจะเป็นซีรีส์ที่ความรักมันไม่ได้คิดอะไรเยอะขนาดนี้อยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมแต่ซีรีส์นี้มันจะคิดหนักหน่อย <laughs> อันนี้ต้องบอกให้นะครับผมไม่ spoil แล้วกันแต่ว่ามันมีนะครับมันมีแบบโอ้โหโอเคคนมีความรู้สึกแบบขนาดนี้ก็แล้วเนี่ยอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ถึงขั้นมีซีนที่บอกว่าไม่ซีนแบบจูบกันอะไรเงี้ยไม่มีอันนี้ไม่มีแต่มันเป็นเรื่องราวความรักแบบหวานๆระหว่างแบบความหวานระหว่างเด็กอ่ะหวานๆที่บอกว่าเป็นความรักแบบตื้นๆเป็นความรักที่บอกว่าเป็นความรักที่หยอดหวานใส่กันไม่มีซีนโรแมนติกแบบว่าอะไรต่างเพราะจริงๆแล้วน่ะการบิวเนื้อหาของซีรีส์นี้มันคือเรื่องราวแบบว่า ไอตัวของอาคาเนะเนี่ยมันเป็นเด็กยมทูตที่บอกว่า โดนล้อเป็นเด็กยมทูตเว้ยคือไม่มีใครเข้าใกล้เลยเว้ยคือเข้าใกล้ปุ๊บโดนสาปอะไรนะจะโดนกล่าวหาว่าโดนสาปอะไรเนี่ยแล้วตัวของพระเอกเราเนี่ยที่มันก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยคือแบบเป็นซื่อเป็นเด็กซื่อก็พยายามแบบเฮ้ยอาคาเนะเป็นเด็กยมทูตเหรอเนี่ยเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเขาเป็นเด็กยมทูตยังไงอ่ะเขาเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วเป็นเด็กที่แบบว่าเป็นใสซื่อแล้วคนอื่นก็แบบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแต่ว่าตัวของอาคาเนะอ่ะมันไอตัวของไอทายโยเนี่ยตัวของทาเคดะเนี่ยตัวของทาริกะก็แบบรู้สึกสนใจแบบเฮ้ยสนใจว่าเฮ้ยเป็นเด็กยมทูตเหรอก็น่ารักดีนี่อะไรเนี่ยแล้วแบบมันเริ่มมีความรู้สึกการบิวอารมณ์กับสองคนประมาณว่าแบบไอตัวทายโยก็เป็นเด็กสายซื่อที่ไหนรู้สึกว่าชอบตัวของยามาอาคาเนะประมาณแบบเฮ้ยดูเท่ดีนะเธอก็มีเสน่ห์เหมือนกันนี่อะไรเงี้ยแล้วตัวของมันจะเริ่มมีการพูดคุยที่ตัวของไอเด็กซื่อคนเนี้ยเด็กตัวของทาคาดะเนี่ยไอทาเคดะเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นแบบ เป็นเรื่องราวแบบเชิงความยากอะไรแต่มันหยอดในสไตล์เพื่อนอะแต่ในความรู้สึกของตัวอาคาเนะเนี่ยเป็นความรู้สึกประมาณว่าเชี่ยเริ่มแบบ ไม่เคยในทั้งในชีวิตของเธอมาก่อนอ่ะเธอไม่เคยโดนใครชมขนาดนี้มาก่อนแล้วเธอมีความรู้สึกตรงเนี้ยแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมชอบแบบว่าเอ้ยมันดูแล้วมันดูอุ่นหัวใจดีว่ะที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของเด็ก2คนที่แบบว่าเป็นเรื่องราวความรักที่แบบว่าเป็นแนวความรักที่มีแต่ละคนอ่ะไอคนนี้ก็ไม่เคยโดนชื่นชมมาก่อนว่าโดนล้อเป็นยมทูตแล้วอยู่ดีก็เป็นเด็กซื่อคนไหนไม่รู้มาพูดชื่นชมเธออะไรเนี่ยเธอก็มีรู้สึกอาการที่แบบว่าเริ่มจากกลายเป็นเพื่อนรักกันรู้สึกกลายเป็นเรื่องราวความแบบความรักหวานๆเด็กๆอะไรต่างที่มันว่ามันมีเสน่ห์ที่ผมรู้สึกว่าเราดูแล้วอบอุ่นหัวใจดีมันดูแบบเหมือนเราดูเด็กเรามาดูเด็กๆเรารักกันในอดีตถ้าคุณเคยคิดถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างเด็กนี่แบบโอ้โห หรือแบบโอ้โหมึงแม่งคือเหมือนกูเลยมันคือแบบเฮ้ยทำไมกูเคยเจออย่างนี้มาก่อนหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องราวผ่านบรรยากาศระหว่างสองคนแล้วก็มีเรื่องราวของตัวละครอื่นโผล่มานะเช่นแบบอาจจะมีเรื่องราวของปมประเด็นสำคัญอย่างเช่นแบบไอ้เรื่องราวเหตุการณ์ที่ทำให้สองคนนี้มันมีปัญหาอะไรกันอะไรแบบนี้มันมีเรื่องราวประมาณนี้ที่บอกสึกว่าการปูของมันเป็นการปูที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ดีจริงเว้ยเช่นแบบไอ้เรื่องราวที่แบบว่าไอ้เรื่องราวของไอ้กลุ่มของครอบครัวอาคาเนะนะผมรู้สึกชอบอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องราวของตัวของพ่อมันอ่ะพ่ออาคาเนะอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบเรื่องราวตรงนี้ว่าแบบเฮ้ยพ่ออาคาเนะมันก็รู้สึกแบบ เราเข้าใจว่าลูกของลูกไปเจออะไรมาบ้างอ่ะแต่พอลูกเจอเด็กแบบตัวของพระเอกคนเนี้ยพ่อของเขารู้สึกมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันรู้สึกว่า สิ่งที่พ่อต้องการอ่ะมันคือสิ่งนี้อะไรต่างแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบโมเมนต์ตรงนี้มากที่บอกว่าพ่อพูดคุยกับลูกอ่ะแล้วเห็นแบบโอ้โห เฮ้ยมันเป็นซีนที่มันแบบมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นซีนที่มันค่อนข้าง impact แล้วเราเข้าใจเรื่องราวของพ่อว่าพ่อมีความรู้สึกอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะไม่ได้สื่ออารมณ์เกี่ยวกับตัวลูกก็ตามอะไรเนี่ยแล้วผมชอบเรื่องราวไอ้ตรงตัวของไอ้ทาเคดะอีกหนึ่งที่บอกว่าไอ้เรื่องของทาเคดะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็ชอบเหมือนกันในด้านที่บอกว่า ไอ้ที่ตัวของคาเคดะได้มาเจอตัวของอาคาเนะเนี่ยมันทำให้ครอบครัวของอาคาเนะมีความรู้สึกไงแล้วเราเห็นปมประเด็นของตัวไอ้ตัวของนี่ตัวของไอ้ทาเคดะว่าทาเคดะในอดีตมันเคยเป็นอะไรมาก่อนนะไอ้เนี่ยแล้วเราเห็นเรื่องราวที่บอกว่าไอ้ปมมันจะมีปมประเด็นสองคนทั้งคู่นะว่าที่จริงแล้วเด็กใส่เสื้อเพราะอะไรทำไมตัวของอาทาโยถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องใส่เสื้อเนี่ยมันก็มีสาเหตุเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ชนะก็มีสาเหตุกันว่าทำไมโดนล้อแล้วก็มีทำให้สองคนเกิดการเปลี่ยนแปลงกันจากตอนแรกก็เป็นแค่เพื่อนสนิทที่บอกว่าโตของเด็กใหม่ซื่อชื่นชมเหมือนโตอาคาเนะจนกลายเป็นมีความรู้สึกไอความรู้สึกที่มันแบบเขินอายต่อกันและกันอ่ะไอ้เหี้ยผมโคตรชอบซีนนั้นเลยคือผมไม่อยากเล่าเหมือนกันนะแต่ผมชอบซีนนั้นมากคือไม่อยากเล่าอ่ะแต่ว่าไหนๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ดูหรอกแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นซีนนึงที่แบบว่ามันจะมีซีนนึงที่แบบ มันจะมีความรักแบบผู้ใหญ่อ่ะแล้วไอเด็กคนเนี้ยแล้วตัวของอาคาเนะมันรู้ว่าความรักแบบผู้ใหญ่เป็นไงแล้วตัวกับทาเคดะมันไปจำมาไว้คืออาคาเนะมันยังไม่รู้หรอกแต่ไออาคาเนะมันรู้แล้วไอความรักแบบผู้ใหญ่เป็นไงแต่ว่าตัวทาคาดะมันซื่ออะมันซื่อแบบว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่มันแบบมันจับมือกันว่ะมันจับมือกันเว้ยคือแบบมันเป็นเชิงจับมือกันระหว่างเด็กนิดนึงอ่ะแล้วบอกว่า แล้วแบบมันจับมือกันแล้วทาเคดะมันยังไม่มีความรู้สึกตอนนั้นอะแต่พอเริ่มเห็นความรู้สึกเริ่มเห็นสีหน้าของโตของนิชิมุระโตของทาเคดะมันเริ่มมีอาการตรงเนี้ยแล้วก็มีซีนที่บอกว่าถ้าในอนาคตเราโตขึ้นเราจูบกันนะคือแบบเหี้ย <laughs> คือมันเป็นความเล็กความรักแบบอบอุ่นใสๆแบบคือแบบเป็นความรักที่มันน่ารักอ่ะมันเลยรู้สึกแบบเราดูแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยเราดูเราไม่เบื่อกับมันอ่ะเราดูแล้วแบบว่าเราดูแค่ความน่ารักอ่ะเราดูด้วยความน่ารักถึงแม้ว่าซีรีส์นี้มันจะมีข้อเสียด้านหนึ่งว่าโอ้โหความอินของซีรีส์นี้อาจจะเป็นความอินที่ค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าไอการบิวอารมณ์ความรู้สึกของอารมณ์ของมันมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วซีรีส์นี้แล้วก็บวกกับเนื้อหามันก็ไม่ได้มีเนื้อหาที่มัน impact ขนาดนั้นแต่ว่าไอเนื้อหาที่มันไม่ได้ impact ขนาดนั้นมันเติมเรื่องราวของความอบอุ่นที่ด้านของครอบครัวเรื่องราวระหว่างเพื่อนที่บอกว่ามันจะมีตัวละครเพื่อนที่มันโผล่มาเช่นแบบไทชินิชิโมระยูกิโกะโคโคโรอุมิหรือตัวของไออุมิอย่างเงี้ยก็จะเป็นไอมีพี่สาวเลยนะไอพี่สาวตัวละครพี่สาวนี่ก็เดี๋ยวผมค่อยไอตัวละครพี่สาวผมพูดไปแล้วในด้านของเนื้อหาทาเคดะไง หรือพวกแบบไอตัวละครเพื่อนที่ตัวของอยู่ในห้องเรียนเดียวกันทาเคดะอาคาเนะเนี่ยไอนิชิมุระกับทาเคดะเนี่ยก็แบบเป็นเรื่องที่บอกว่ามีการพัฒนาการตัวละครเรื่องราวความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่องมีเรื่องราวความรู้สึกของการแบบ เปลี่ยนแปลงจากการที่แบบว่าไปล้อตัวของอาคาเนะแล้วก็เริ่มมีจิตใจที่แบบว่าเป็นอยากมีความเป็นเพื่อนกับตัวอาคาเนะอะไรเงี้ยมันแบบนิชิมุระอาคาเนะที่แบบว่ามันก็มีความ impact ตรงนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องการพัฒนาการตัวละครที่แบบอยากให้โตของไอ้นิชิมุระมีเพื่อนมากขึ้นอะไรแบบนี้แบบมันเป็นซีรีส์ตรงเนี้ยตรงส่วนเนี้ยมันทำได้ดีนะครับผมก็ สุดท้ายแล้วซีรีส์เนี้ยมันก็เป็นซีรีส์ที่มันก็จบตายตัวเหมือนกันนะคือจริงๆแล้วมันไม่ไอตัวไอช่วงตอนสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่มันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่มันปูคือจริงๆแล้วแหละการปูของตอนจบของมันเป็นปูที่สามารถทำต่อได้เว้ยแต่ว่า ในความรู้สึกผมอ่ะผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่อาจจะไม่ได้ทำต่อเพราะเรื่องของกระแสที่ในไทยก็ไม่มีอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของต่างประเทศกระแสก็น้อยเรื่องนี้นะครับผมกระแสก็น้อยเรื่องนี้ทำให้ซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่อาจจะไม่มีต่อก็ได้แต่สักวันหนึ่งอาจจะมีซีรีส์นี้อาจจะมีก็ได้ผมก็อยากให้มันมีเพราะว่าไอการบิ้วตอนจบของมันอ่ะผมรู้สึกว่ามันบิ้วอารมณ์ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เพราะมันบิ้วไปทำภาคต่ออ่ะเข้าใจใช่ไหมมันบิ้วเป็นซีนอนิเมะตอนหนึ่งอ่ะ get ใช่ไหมเป็นซีนอนิเมะตอนหนึ่งที่บอกว่ามันไม่ได้ตอนที่มันทำให้ impact อ่ะมันเป็นตอนที่ว่าโอเคกูดำเนินเรื่องต่อไปเลยอะไรแบบนี้อาจจะเป็นทำให้ซีรีส์ต่อได้แต่ว่าดูทรงแล้วผมว่าถ้าดูจากกระแสอะไรต่างอาจจะไม่มีต่อแต่ว่าอาจจะเราอาจจะคาดหวังได้อาจจะเป็นแบบโซโดอาจจะทำอนิเมะเรื่องนี้ต่อก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับโอเคสุดท้ายแล้วซีรีส์ตัวของเด็กใหม่แสนซื่อผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์หวานๆทั่วไปนี่แหละแต่ว่าการบิวอารมณ์ทรลมมันอะหรือการทรลมระหว่างกับไอเด็กอะไอเด็กรักกันเนี่ยมันทำให้ซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันดูแล้วมันอบอุ่นหัวใจมันดูแล้วมันดูอบอุ่นแล้วก็เรื่องราวปมประเด็นถึงแม้ที่มันจะไม่ได้มีอะไรขนาดที่รู้สึก impact เรื่องความรักแต่ว่ามันก็ดูแล้วรู้สึกแบบเราดูเพลินๆเราดูอบอุ่นหัวใจเราดูแล้วแบบน่ารักน่ารักขี้ขู่เด็กรักกันอะไรแบบนี้แล้วมันแบบมันมีความสุขดีสำหรับการดูอนิเมะเรื่องนั้นแต่ไม่ได้เป็นความสุขที่มันแบบโอ้มากอะไรขนาดนั้นนะแต่เป็นความสุขที่เราเหมือนเราดูเด็กเล่นเรื่องราวความรักกันอะไรแบบนี้มันเป็นซีรีส์ที่มันประมาณนี้จริงๆในมุมมองของผมนะครับผมตามนั้นโอเคก็เรื่องงานแอนิเมชันนะครับผมโซโดทำก็ใส่โพสถามว่าเรื่องโซโดทำแอนิเมชันเรื่องเนี้ยงานแอนิเมชันของมันนะมันทำได้ดีแค่ไหนก็ต้องบอกว่า คือต้องพูดก่อนว่าซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ถ้าคุณดูแค่ trailer อะงานภาพมันดูแค่ผิวเผินจริงๆอะงานภาพมันจะเป็นงานภาพแบบดักดาทั่วไปใช่ไหมแต่ผมพูดตรงครับผมซีรีส์นี้ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่งานภาพระดับเว้ยมันคือซีรีส์งานภาพที่มันโอเคเลยนะครับมันงานภาพมันดีเลยนะครับผมยิ่งถ้าคุณดูงานแอนิเมชันเพลงเปิดเพลงปิดนะเพลงปิดกับเพลงเปิดรู้สึกว่างานมันดีนะครับงานเรื่องนี้ไม่ใช่งานเกรดต่ำนะครับผมถ้าคุณดูเรื่องนี้เป็นงานเกรดต่ำแสดงว่าคุณดูงานแอนิเมชันไม่เป็นนะครับผมบอกไว้ก่อนงานเรื่องนี้ในความรู้สึกผมมันคืองานระดับกลางๆอ่ะของวงการในวิที่เราเคยเห็นกันแหละไม่ใช่งานระดับแบบแย่งานภาพเผาอะไรต่างคือเรื่องนี้ไม่มีงานเผานะคือผมดูผมไม่มีงานเผาเลยคือไซโพสมันรับประกันคุณภาพอยู่แล้วครับผมว่ามึงเคยทำ Kingdom มาแล้วไงก็เลยทำให้แบบเรารับประกันงานคุณภาพเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็เรื่องงานแอนิเมชันมันก็ไม่ถึงขั้นแบบวิเศษวิโสนะแต่เป็นงานแอนิเมชันที่ดีแล้วก็ตามมาตรฐานของวงการที่ทำได้ดีและมีคุณภาพอะไรวันนี้นะครับผมส่วนเรื่อง character design อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับผมเรื่องของ background อะไรต่างมันงานภาพงานของ art style มันเป็นงานภาพของสไตล์เด็กอ่ะการลงเส้นของมันเป็นคือสไตล์เด็กนะครับผมแต่นั้นก็เลยทำให้แบบงานมันจะดูประมาณนี้นะส่วนเรื่อง character design ก็เป็นดีไซน์แบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปครับแนวเด็กน่ารักแต่ว่าตัวละครที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวของนิชิมุระอาคาเนะนี่แหละที่ดีไซน์ที่มันแบบมันเป็นตัวละครเด็กที่มันมีเสน่ห์จริงนะตัวละครคันนี้ที่มีเสน่ห์นะครับผมตามนั้นแหละก็ character design เรื่องนี้จะเป็นตัวของทาเคคารุชิคาชิจากซีรีส์สุกิสองและกษัตริย์นะครับมีลูกจังไขว่าหนูเห็นผีนั่นเองครับผมโอเค ตามนั้นเอาล่ะก็เรื่องของ sound ประกอบนะครับนักพากย์ก็จะมีดังนี้นะครับผมนักพากย์นะครับนิชิมุระอาคาเนะครับผมโคฮาระโคโนมินะครับผมทากาดะไฮโยครับผมอิชิงามิโซซุกะนะครับผมเอโดไดชินะครับผมอิวานิชิเทโงะครับผมคาซาเฮระซุมิเระนะครับผมมาโอกะวาคาเนะนะครับผมทาเคดะยุกิโกะครับผมทาเนสกิอาซึมินะครับผมโคทาโร่นะครับผมอามาสกิโคเฮครับผมอาดามิจูมินะครับคอโดเรนะนะครับผมแล้วก็มีโตของอากาเนะโนชิจินะครับพ่ออากาเนะราฟุโยมาจุนนะครับผมจุนด้วยนะโอเคก็นักพากย์นะครับผมพากย์ได้ดีทุกตัวละครครับไม่มีปัญหานะครับพากย์ได้ดีมากแล้วก็พากย์ได้ดีจริงอันนี้ต้องชมนะครับพากย์ได้ดีตามมาตรฐานวงการในมีอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้มีอะไรต้องติอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับโอเค ส่วนเรื่องของเพลงเปิดเพลงปิดนะครับโอ้โหมา คืออันนี้ผมต้องพูดก่อนว่าไอ้เพลงเปิดเพลงปิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามของซีรีส์นี้นะเพลงเปิดนะครับก็คือตัวของ Uncurse to Paralysis โดยตัวของคอนโดเลนะครับผมโอ้เลนะร้องเพลงเองเลยเหรอเลนะร้องเพลงคอนโดเลนะครับเพลงมันจะเป็นแนวน่ารักคิคุนะครับอันนี้เพลงแนวน่ารักเลยอาจจะมีความแฟนตาซีที่งานสไตล์แอนิเมชันที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบสไตล์ความน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคส่วนเพลงปิดครับผมโอ้โห โคโคเลนะครับผมในตัวของกิโตริครับผมเพลงดีมาก ผมแนะนำให้คุณลองไปฟังครับเพลงดีจริงแล้วก็งานแอนิเมชันอ่ะคือต้องพูดเลยว่าเรื่องเนี้ยคือแบบผมเสียดายว่าเรื่องเนี้ยมันไม่มีเรื่องไหนติดนอมินีเลยเว้ยคือเพลงปิดมันควรเป็นเพลงปิดที่ติดนอมินีเพลงปิดเพลงปีสักเรื่องหนึ่งอะ ทักซี่หนึ่งอะคือมันควรติดครับผมเพราะว่างานแอนิเมชันมันดีมาก คืองานแอนิเมชันการสื่ออารมณ์สไตล์มันคือแบบถ้ามึงไม่ติดนะคือมากอะคือ คุณต้องดูเพลงปิดนี้จริงๆครับผมเพราะงานมันดีจริงเพลงปิดก็เพลงเต็มก็งานดีมากจริงๆครับผมเพลงเพราะมากเรื่องนี้นะครับผมอันนี้ก็ผมชมนิดนึงเพราะเพลงปิดผมติดเพลงปิดเรื่องนี้มากนะครับผมโอเคตัวด้านส่วนประกอบนะครับผมก็คือตัวของมาสุดะอาทาชิโอะนะครับจากซีรีส์ Accel Saga ศึกรักจากต่างดาว Handmaid Maid นะครับ Handmaid Maid นะครับขอไปสาวใช้และเรื่องมาคู่แท้แต่ว่าป่วนนารูโตะไม่ใช่ไอนารูโตะมุซาชินะครับปริศนาล่าผีนารูโตะชิวเดนนะครับจิ้งจอกยังชาการเทพสาวจำเป็นนะครับผมก็คนซาวประกอบยุคเก่านะครับเรื่องนี้นะถามว่าซาวประกอบเรื่องนี้เป็นซาวประกอบที่ทำได้ดีแค่ไหนก็ ธรรมดาเขาบอกของแนว comedy โรแมนติกนะครับซาวประกอบซีรีส์นี้ไม่เป็นซาวประกอบที่บิวอารมณ์ได้ดีอะไรขนาดนั้นนิดหน่อยในความรู้สึกผมเป็นซาวประกอบที่เข้ากับทำตามมาตรฐานของวงการอนิเมะเลยนะครับสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับโอเคเอาล่ะเรามาสรุปคะแนนของเด็กใหม่แสนซื่อลูกหนักยมทูตนะครับลูกตัวของยมทูตขั้นสุดนะครับผมโอเคซีรีส์นะครับซีรีส์นี้เป็นแนวน่ารักครับของแนว comedy โรแมนติกนะครับผมกับเรื่องราวของเด็กประถมชินิมุระนะครับผมที่เด็กประถมที่โดนล้อยมทูตนะครับผมแต่ว่า กลับไปที่สนใจของเด็กใหม่แสนซื่อเรื่องนึงคือทาริกดะนะครับทำให้แบบ เป็นเรื่องราวของความอบอุ่นเป็นเรื่องราวของการตามหาเพื่อนเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ตัวละครที่ดูอุ่นหัวใจดูวัดแนวหวานๆที่มันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นซีรีส์นี้มันแนวธรรมดาทั่วไปเลยแต่ว่าเรื่องราวความหวานมันเป็นซีรีส์ที่เราดูแล้วรู้สึกอบอุ่นที่เรามาดูเด็กร่างกันแล้วค่อยมีเรื่องราวความผูกพันมากขึ้นที่กลายเป็นซีรีส์ที่เนื้อหามันดูแบบน่ารักดีนะครับซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วไม่คิดอะไรเยอะครับผมแต่เป็นซีรีส์ที่ดูดีเป็นเรื่องที่โอเคถึงแม้เนื้อหามันจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเนื้อหาการบิวอารมณ์ความรู้สึกของสองคนสามารถทำได้ดีมากตัวละครเสริมก็ช่วยทำให้มิติเรื่องนี้มีอะไรได้มากกว่านี้นั่นเองครับผมตามนั้นแหละก็เป็นซีรีส์ที่มันแบบมันมีภาคต่อก็ดีเหมือนกันผมอยากรู้ศักยภาพของซีรีส์จะไปได้ขนาดไหนกันนะครับผมโอเคก็เด็กๆมาเซซื่อนะครับผมซีรีส์นี้ลูกหนักขั้นสุดผมให้ที่6คะแนนครับผมโอ้เป็นแนวโรแมนติกที่โอเคเลยคือผมพูดตรงๆนะผมผิดคาดกับซีรีส์นิดนึงที่บอกว่าซีรีส์ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันโอเคกับมันกับเรื่องราวที่มันมีความอุ่นหัวใจในด้านของความด้านของเนื้อหาความรู้สึกของมันและเรื่องราวของปมประเด็นของตัวอาคาเนะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นปมประเด็นที่เป็นแนวบ้านๆทั่วไปนี่แหละไอ้ทาคาดะกับนิชิมุระที่ผมรู้สึกว่าเป็นปูที่มันแบบมันทำได้โอเคมันทำได้อุ่นหัวใจและกลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเราดูแล้วดูแบบ โอ้เราดูแบบไม่คิดอะไรเยอะได้แต่มันดูแบบไม่ถึงขั้นแบบทำให้เราเป็นซีรีส์ที่น่าเบื่ออะไรขนาดนั้นแต่อันนี้มุมมองแต่ละคนนะแต่สำหรับผมมาดูซีรีส์นี้เป็นแนวโรแมนติกที่มันดูหวานดีอ่ะมันดูหวานดีอมหัวใจแล้วก็กลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่า เราดูแล้วเรารู้สึกแบบ เรารู้สึกมีความสุขกับมันดีอ่ะถึงแม้ว่าเนื้อหาของมันมันจะได้ขนาดนั้นนี่คือข้อเสียใหญ่ของซีรีส์นี้ครับผมแต่ก็สุดท้ายซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่โอเคด้านของโรแมนติกของมันก็กลายเป็นซีรีส์ที่ธรรมดาแต่ลงตัวครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาละก็ซีรีส์นี้ครับผมก็เด็กใหม่แสนซื่อเรื่องที่สุดถามว่า6คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกันทั้งปวงครับแต่ผมแนะนำไหม โอ้เรื่องนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์ไทยอ่ะผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ดูสำหรับคนที่ไม่เคยดูซับอังกฤษมาก่อนนะอันนี้ผมเข้าใจได้นะครับเรื่องนี้ก็ไปหาดูสักครั้งหนึ่งแล้วกันคุณอาจจะชอบไม่รู้แหละครับผมแต่ก็ผมก็รับประกันแน่นอนว่าเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วคันนี้แน่นอนครับผมตามนั้นโอเค Jijou wo Shiranai Tenkousei ga Guigui Kuru ครับผมเด็กใหม่แสนซื่อเรื่องหนังอสูรผมให้ที่6เต็ม10ครับผมก็ รีวิวส่วนนี้ก็จะดูสั้นนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่มันไม่ได้มีอะไรพูดเยอะนิดนึงไม่ได้พูดเยอะนะครับผมแต่ก็ดูทรงแล้วอาจจะประมาณ 25 นาที up เหมือนเดิมนะครับซีรีส์นี้ก็ตามมาตรฐานที่ผมเคยรีวิวไปตลอดนะครับโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับส่วนนี้ครับกับรายการดูต่อครับถ้าชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันช่วยหน่อยนะครับผมการเรื่องหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมกันครับผมโอเคสวัสดีก่อนผมใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย